นี่ครับผมสวัสดีครับนี่ครับตอนสามก้อยวันที่เดียวครับ ปักก่อนครับ
ใส่หมดแดงอีกเล่น
คันบักนาวแล้วยังมาพอนบ่ เดี๋ยว เดี๋ยวมกมกหัวปลาขี่ปลาเดี๋ยวสิ รอชมครับใส่ปลาอีตู
พักกันมันมีบ่
พอแล้วพอแล้วอย่าไปเจีย
พักยัง
พักกินกับมัน
ผักตูมบ่
โดนไหม
ผักเมฆเดี๋ยวเขาจะไปเก็บพวกผักตูมผักกัน นี่ก่อน
ว่าพักกินกับมันก๋วยเตี๋ยวไหม
บุรพาน่ะ เดี๋ยวน้อง
มันควรแม่ว่าอย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน มันลูกมันลูกมัน
ครับ ใส่เกียร์ไปเลยนะครับนี่แต่ย่าง ย่างปลาก้อยปลานี่ครับ โอ้ สุกกระเด็นซ้ำนี่ข้างนี่
เกินแนวนุ่งเตะ มันสิสุกไว้ว่าแฮะ
บ่
สุกแล้วครับ
ปลานี่สุกไว้เด้อบอกให้ แต่แต่ขั้นเนี่ยใส่มดแดงกับสุกกันเนาะ นี่ครับฟักเรียบร้อยแล้วครับ
กินเลยไหม พอมันก็สุกกันนะ
เบิ่งเห็นบ่ลูกพี่ใหญ่เพิ่นสิซิมแล้วครับ
สุกแล้วสองตัว
สุกแล้วครับผมเบิ่งครับ วัด
สุกแล้วทำในปลา
จับกูหลายหมากันเลย
สุกแล้วว่าซั่นลูกพี่ว่า
หัวยังแซ่บครับ
อืม
เอาสิไม้ก้อนเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นไป
หัวกำเลย
นั่นตกแล้ว มาไหม
ครับ เดี๋ยว อีกอีกเมนูหนึงครับผม มกขี้ปลาหัวปลาครับผม ก้อยอีกเมนูหนึ่ง
ไปไปเข้าไปให้มดแดงไว้ ให้มดแดงให้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบ้าน
เฮ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินข้าวเฮ็ดต้องกินไหนกินแน่
แม่ท้องหมอปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวรับประทานกินแน่นอน
เออได้การแล้วครับมาทางนี้กันเลยว้าว
ใครว่ากระทำทำเราเธอคือยังอยู่แม่ท้อง
นี่ครับบรรยากาศทีมงานบาวไทบ้านกันเลยอยู่ในครบกันเบิด
บาวได้บาทกับบาวขี่คานทั้งเบิดเลยอยู่นี่
เรา
ไม่อยากออกเสื้อเกี่ยวกันหลาย
บักก้อนทั้งขี่คานครับ มันออกกันหมวกกันนอกกันมึง
โอ้ยใส่ไว้รุนแล้วห้าหัวแตกเนาะ
เฮ้ยขอย่านกันนอกนะ
ต้องคอมเมนต์ต้องคอมเมนต์เด้อผมคอมเมนต์ของเองไม่ว่ามีพี่ทุกคนขี่ข้างอะไรอยู่นี่
คุณครับบ้าวปีไป
อย่าอย่าตีร่วมแบบนั้น
อ๋อ
จำป้อน
อันนี้ครับ
เอาสุกแล้วกิน
ย่างปลาสุกแล้วครับ
กินตัวครับสุกล่ะ
อืม
มันมีแก้วจุนะมีแก้วไข่ก๋วยเตี๋ยว
เฮ็ดจังซี่วิธีกินปลา
เฮ็ดแก้วไอ้
แอบแอบวางในตัวน้อคนว่ากัดกัดแต่หัวก่อนเลย
ที่ออกจังซี่เฮ้ยกินมาถูกต้อง วิธีกินปลาเขาต้องกินแบบนี้
แต่ว่าจะบ่ยำ
แม่นบอก
นี่
มีแม่กินนั่งนี่ก่อน
เขาเฮ็ดแบบนี้
แอบเฮ็ดจังไงครับ
เออเออ
นี่เขาแหกเขาแหกมันออกไปเฮงสีมาดนี่เห็นบ่นี่
หัวสิมันกูมัว
นี่ครับ
ก้างมันสิออก
หัวสิคมก็มูนแล้ว
นี่
มัน
โอ้มันฮอดโพด
เฮ็ดออกมาแบบนี้ก้าง โอ้โหวิธีกินปลาโอ้แต่วิธีกิน
มัน
มันหัวมันนะ
หอย แต่หอยมันอ้ากินได้เลย
เยียบไปยังบอกคุณเอาคิดไป
ปลาตัวน้อยนะ
นี่
แซ่บมาก
มันบ่เลย
น้องเปียกเอาบาน
อ้วนเสร็จเอาเสร็จเอาครับ
กินทั้งหัวก่อน
แซ่บมาก
กินน้ำหัวก่อนครับอืม
โอ้ได้เวลาเพิ่นมาเย็น คนรู้จักเวลาใช่ไหม เป๊ะเลย โอเค
แซ่บมากเลย
นี่เขาเขากินทีละโต ที่ออกจังสี่
ยอดเลยครับ
ที่ออกแบบนี้
ปลาหามาสดๆมาย่างกิน
เห็นบ่
มันดี
เอาออก
กินทั้งหัวก่อนหัวไม่ต้องเด็ดทิ่ม
นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่
เมื่อเขาเด็ดทิ่มมันบ่แซ่บ
อืม โอ้เบื่อละ เดี๋ยว
เฮ้ยหาสันหลังมันออก มึงจะไปบายม้วนไหมล่ะ
หัวจะไปเอา
พวกผมมานั่งในจานรถเนาะ
ไม่ต้องเอา
โอ้ยมันบ่เข้าใจเนาะบักน้อง
ไม่ต้องเอาหัวทิ่มเบิ้งจะกินให้เบิ้งโอ้ยบ่จักน่าแสบเรื่องหัวมัน
เอาเก็บไว้ให้เจ้า
หัว
อืมออกมา
เวลาไปต้องการกูติด จี พี เอส ไปไปเฮียง
อืม
มัมเทียเดียว
นี่ครับหัวปลา
เด็ดต้องกินปลาเท่านี้ไม่ได้ดักอย่างเลย
ไอ้เอิ้นนี่ต้องเลย
ไปไปไปลงไป
ไอ้เอิ้นหมีมานั่งเนี่ย
โลกมีน้ำมันเด้อหอยหอดบ่หอดเด้อ
ไปยัง
เบิดครับเด้อ เบิดครับแล้ว
ฮอดโศกในยันลงเลยไปหันละยางมาหลด
เอิ้น
อืม
นี่มานั่งเด้อ
นี่ครับ กินจังซี่เลย
กัดตั้งหัวไปซะก่อน อืมยำหัวใส่มัน
รอไปบ่หมอลำ
ปลาตัวเล็กๆแต่ว่าตัวใหญ่อย่าไปกินเด้
หมอลำบ่
ตัวใหญ่กินบ่ได้มันผมตัว
ฮะ อืม
พืชพันธุ์ของมันอยู่เด้
เบ้อ
เรื่องงานเฮา เดี๋ยว
มันบ่
อาบน้ำเย็นก่อน
มันดีขนาด แต่ตัวนี้มีมีขี้นิดนึงเกือบผมอยู่
มันมันปลาคุยลำ
เอ๊ะหอยไปมั่วดีเด้อ
อ่ามันเป็นตัวปลาคุยลำสิมันไปเลย
แม่นะครับ
ที่แล้ว
ไปเดี๋ยวนี้หาหาหาหมดแดงครับผม
เห็นอยู่
ใช้หัวหมอที่ใส่หึ
หมอก็อยู่เนี้ย
ลงหัวหมอ
ก็ขวนุกเจ้า
นี่ครับอีกหีบหนึ่งครับผม
แม่เป็นยิงนกเจ้ามั้งสั
บักตัวตัวไดโนเสาร์
บอกมาโลด
ไปเอามาแม่
ว่าเจ้าหยังพูด
ไดโนเสาร์
โอ้นั่น
บอกว่า ลืมบอกว่า
มองหอย
ลืมบอกว่าโทรศัพท์ทีมอยู่นี่ตัวนี้
มองหอยไอ้ก็สีสุกว่าไอ้โล
นี่ครับห้างมดแดงครับผม
โอ้ยถึงบ่น้อยอย่าไป
หืมโอ้ยมันคนละงาต้น
งาพักติ๋วงาบกม่วงเนาะ
มีแนวหมิ่นเนาะ
เริ่มต่ำหนูนี่บ่มอต่ำต่ำ
ครับเก็บไปกินกับก้อยปลาครับ
เห็นมีอยู่ว่ะส่วนนี้อยู่ว่ะ
โอ้ยเฮ้ยแก เห็นไหมล่ะ
ใช่ ครับนำไปครับผม นี่ครับ
โอ้สัวไปเดี๋ยวไปไปไปทางไกล
<laughs> ไปสัตว์ ตอนนี้เก็บยอดผักติ๋วครับ ยบก้อย อึ๊บนี่ครับ กับก้อยปลา นี่ครับแปลห้างมดแดงครับ นี่ครับ พานที่ขึ้นไปเอาห้างมดแดงครับเห็นไปแล้ว ห้างหมักใหญ่เลยเหรอครับนี่ นี่ครับ ห้างมดแดงเลยครับ ยังใหญ่เลย นี่ อะไรห้างใกล้ๆเจ้า ห้างห้างน้อยๆก็มีต้นใกล้ๆเจ้าบ่มีต้น นี่ครับห้างมดแดง โอ้แตกแล้วมาลงมาเลย ถุงเนี่ยครับ
สั่นใส่หมอนะ
ป๊าดมีหดไข่พร้อม เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีหดไข่พร้อมไปแอบเนี่ย ไข่ตรงๆเลยน่ะ
ใครก็บ่ต้องคั่นไม่ก้อยเลยแหละ
ก้อยใส่ทำกันเลยครับ อืม
ตัวคั่นของเน่าแล้ว
อืมนี่ครับ ห้ามใหญ่เลย คิดว่าพ่อแล้วล่ะครับคิดว่า
หาเจอคนมัน คั่นอย่างนี้คั่นอย่างนี้
บ่
ใช้สมมุติแดงเอ้ย คั่นสมมุติเน่าควันพัก
อืม คือปล่อยให้มันเหี่ยวใส่ก่อนบ่นี่
อืม
โอ้ผมเลยบ่ขยับเอ้าเป็นหยัง ไปโอเค ครับ สูตรก้อยปลาต้อง
หัวหอมก็ต้องทุบ
หอมๆก็ต้องทุบ
ทุบตัวมันมุน
อืม
หอมซอย
เดี๋ยวเพื่อน
จะขึ้นใส่เจ้า
นี่ดีจ้ะโอ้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 
โอ้ยต้องหน่วยเหลืองๆ
มันบ่มีหยังละสุกบ่ทัน
ไปเบิ่งไม้กันนะ
พ่ออีหยัง
เอาไปเบิ่ง
ก้อยปลาก้อย
อืมสองต้นอยู่นี่ใกล้
ฮะ ไฟป่าไทย
ใส่เบิดเลย
ได้เบิดแล้ว
ใช้บุเบิดไฟอ่อน
นะครับ เอาออกมาพี่
ใส่เขาใส่
อืม
ตอนกลับก้อยไปแล้วนี่
แม่นครับ
ขันนี่ขันขันใส่ได้
มามามาแตงโมเอิ้น ไปเตย นี่ซ้ำมันล่ะเพื่อน
หอมผมจะหอมบัวบ่
นี่แต่หอมบัวครับ ไข่ซอยใส่อยู่บ่
ใส่ตัว
นี่เด้สองหัวพุ่น
เลือดเสีย แสดงว่าเขาบ่หมุกเป็นเนาะ อุจจาระป่าวะ
โอ้เดี๋ยวจังมุกก็ได้ นี่ครับ ฟักใส่เลยบาทที่หนึ่ง ยำใส่รสซอยใส่เลย
ซอยเหมือนซอยยาเขียว
อืมนั่นล่ะ
แต่มีดไม่เข้า
แต่มีดมันไม่ผ่านครับผม นี่ วิธีการอ่าอย่าไปตำนะว่าอย่าไปไปถ้าประตู
แบบว่าที่มีแต่หน่วยเหลืองเฮ้ยตัวออกมาจังใดคือหน่วยสีขาว
บ่เพี้ยน เขาหาไปเห็นเพี้ยนเขาตาเขา
ว่า
ตาอิหยังก็ตาบอดสี
ไฟมันพรำพรอ
เขาบอกแล้วอย่าลำแต่น้อย
บ่เอาหุ่นตำใส่พริกแห้งเพี้ยน
ต่อไป ตัวเห็นทานไว้สายบ่เฮ้ย
บ่
ทุบกินแล้วมื้ออื่นเช้าสายตาจะได้ดีมันจะเพิ่มพลัง
บ่ อืม เอาไปลงข้างล่างเลยเพื่อนน่าจะตำ
ตำมะม่วงวะ
ตำมะม่วงกินกับย่างปลา
นี่ลูกโดด
นี่
โค้งไปเลยบ่ เต้นโยงๆไปเลยบ่
เอาไม่เอาพริกแห้งเหรอเอานี่เหรอ แล้วแต่สูตรบ่าวสงกรานต์นะฮะ
ว่ามีแพรวเนาะ
พอดีมิ
มีผักแพรว
แมน
สุดยอด ไปก้อยปลา
โอ้ยหอมครับเป็นยังเลยครับ
อ่าเพียนเป็นยาวแต่จาก นับทางไหน
ทางไหนก็ได้ แล้วแต่เจ้าเลย ครับก้อยปลาอีกแล้วก้อยปลาขาวก้อยปลา
ขึ้น
ขาวงาม
ก็บ่ขึ้นก้อยปลานิล
ครับมื้อนี้ก้อยปลาขาวครับ
มันนี่ก้อยก้อยปลาคุยลาม
คุยล่ามปลาขาวงามเฮาเลยนะครับ
มันคุย มันขาวงามดิคุยลาม
อืม พอครับเซฟกระทะยางครับตำบักม่วงครับ
หมุนจักหน่อยให้สองสององศานะ
ก็
โอ้ลืมใส่ข้าวคั่ว
โอ้พอยังไม่หอมโอ้มีฮอตเมเป้งพร้อมครับผม
เนี่ยปิ้งมันก็ใส่กันได้
อืม
ก้อย ถ้าคนซีมคนซีมต้องซีมก่อนอยู่แล้วถ้าเห็น
อืม
เพราะมันตัวอร่อย
ครับ
มีของแก้วเนาะ
แม่นอีหลี
ก็มีตะไคร้ใส่ได้การนะ
ได้การแล้วหอมแล้ว
ก้อยมดตัวเป็นๆนั่นไม่ได้คั้นมะนาวนั่น
ยังยังยังยิ้นอยู่ตึ๊บตึ๊บหรอ
ยังดิ้นอยู่ ไอ้ครับผู้ผู้ก้อย
สุดยอด
นี่แหละครับเสียบไปข้ายางต้อง ขามันแพร่มา ขาแพร่ดำมัดหัวครับผม
โอ้ยอยากเบิ่นเนี่ย
มะพร้าวแล่นโตเฮ้ย
หืม
เบิ่นมาแซ่บไหม
โอ้
เอาแบบ
เบิ่นมา
สุดยอดแล้วครับไม่ต้องปรุงยังเพิ่มแล้วก้อยปลาสุดยอดเลย
อืมไปเบิ่นเลยป่ะ
เดี๋ยวเพื่อน นี่เดี๋ยวคุณคุณเนี่ย อืม
โอ้
รายการเลยครับ
คือตัวหอมหนองแพ้วเนาะ
ยำ
นี่ตอนไหน
โอ้อันนี้ปลาแดกเขาต้มมาแล้วครับ
สองบ่วง
อืมนี่ครับ
เขาควรเบิ่นด้วย
ตำ บักม่วงสูตรบ้าวต้องการครับ ก้อยปลาก็ โอเวอร์แล้วเกมแล้ว พลาดแล้วครับ เดี๋ยวรอ
นะ
อืม แยนเพื่อนต้องใส่น้ำตาล
มันจะ มันจะไม่ได้ที่ยากไงครับ
อืม อยากให้มาซีน้ำกันครับเด้อตับบักม่วงสูตรบาวเซลแกน ลองลองว่าอูมามิ ไปใช้เพื่อนบ่เห็นหลายคลิปแล้ว
โอ้ยบ่ว่างครับทำธุรกิจส่วนตัว
นี่เลยครับ ธุรกิจเพิ่นหลายเลยครับช่วง ยังนะครับเพิ่น
นอนอยู่เงียบไม่ซื้อหลาย
เฝ้า เฝ้าคุณแม่ครับ แม่บ่ค่อยสำบายปานใด เลยบ่ได้ออกมาเล่นน้ำ น้ำพวกน้ำหมู่ปานใดครับ ครับตำบักม่วงใส่บักเขียคืน
ไปโคก
อืม
เอาว่าแม่ให้ใส่
พูดหรือเพี้ยทั้ง
เอาเราพักติวเด็
ผักติ้วเอาไว้ต่างหากก็ได้เพี้ยน
ซาวเลยนะ
อืม
หรือยี่สิบนะ
อืม
ถ้าสวยมันเป็นอะไร
ฮะ
ถ้าเราจานสวย
บัว นะครับ
เอาอยู่ให้ตัวหยอกที่ไหน
ยอกไปรวดเพี้ยน เอามาลงเหมือนเดิมนะเพี้ยน นะครับก้อยปลากินกับ ผักติ้ว เขียคืน นี่ เขียหลายอยู่เด้เดี๋ยวจะมาเก็บอีกก็ได้ นะครับ
โอ้มักแต่สากเหรอเฮ้ยมันเน่าดีป่ะ
หอมบัว เบอร์ วันเจ้ามักแต่ผู้เดียวนะ มักน้ำอยู่บ่ครับ <laughs> โอ้แต่นัวอยู่แล้วเพี้ยไม่ต้องซิมหรอก ดำเลย
เดี๋ยวต้องหยองให้น้ำมันออกก่อนน้ำมะม่วงมันจะได้ไปแกมกัน
บ่
อืมมันจะได้ส่วนผสมที่เข้าขั้น เหมือนปุ๋ยเยียไต
อืม เจียไตเด๊ะๆใช่ไหม <laughs> ใส่น้ำปลา อันนั้นเราเพื่อน
ใส่ละเฮ้ย
ตาดอกไม้นะผมครับน้ำปลาตาดอกไม้ ครัวบามัน นิยมน้ำน้ำปลาตาดอกไม้ครับ ขวดเปลี่ยนที่ยังโซดาแล้วครับ
โอ้เนี่ยซัดออกเลย
โอ้แสดงว่าเหี่ยซัดออกแล้วนะครับ โอ้เพราะอะไรพี่อาร์ต
ที่มึงกันนะพี่อัด
โอ้กินมะเขือคืนมาก่อนเลยครับ เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
อ่ะ อ่ะป้อนให้เพี้ยนป้อนเอาป้อนเลยที่มึงกันเอาเป็นผู้ต่ำตัวเป็นผู้ซีม
เอาก่อนพี่อาร์ต ว้าว
ทานบ่เอายังอีกวะ
โอ้ คุณดำลงเลยนะ
บอก
อืม
โอ้
พอแล้วฮะ ไม่ต้องซิมไม่ต้องปรุงเพิ่มครับผม
เอาใส่จานพอดีป่ะจ้ะ
แน่เลยเพื่อนเอาเลย อืม
โอ้โหหน้าตาน่ารับประเทินบอก ฟังเสียงโคตรๆนะครับแซ่บๆบ่แซ่บครับ
สุดยอดเลยครับ
พวกพวกอยู่
อันนี้ละสีเบิร์ดก้อนหมูครับผม
ครับเดี๋ยวมาล้างกัน
อืม
ฮะใครอยู่ในพานเราอยู่ไกลเอา
นี่ครับผม ได้เวลา ถมพยาบาลแล้วครับโมเมนต์ได้เวลา สดน้ำแล้วครับปัจจุบันนี้
ทำมือแล้วกูเป็นกุ๊กเลย
มาแม่เฮ้ย
ครับ
ให้ดอกหน้าข้านแล้วกุ๊กมาอยู่ไก่อยู่นี่
ก้อยปลา
กุ๊กนี่มันใกล้บ่เนี่ย
โอ้ส่วนเปรี้ยวมากเลย
เยี่ยวซ้อนบอกไว้
ครับย่างปลาครับ
บักไม้ขึ้นตะกี้เลยบ่วันเดี๋ยวคนกำลังเฮ็ดอยู่
กี้นี่มันจ่ายอยู่
เมื่อไหร่กี้มันเลย
ตายก็ตาย
เอาไหมเอาไหม แม่พุ่มไหม
เอา
นำนำนำมาเลยพุ่ม
เอ้ยสายมาพุ่ม เอา จำไม่ได้ทุ่มเลยไม่กี่
นี่เฮ้ยซ่อนแบบบ้านๆเหรอเฮ้ย
นี่แหละซ่อนแบบบ้านๆครับ
เขาเอิ้นหอยบวงเหรอเฮ้ย แล้วเขาเอิ้นหอยตาบ
แม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวจะปล่อยปลา
ก่อนต้องเป็นกี้ตัวนี้มันกันเดียว
เขาเอิญมันบอกเป๊ะเป๊ะ มาแม่
มามามา
มาแจ้ง
เอาลงมาเด้
ครับ
ที่มันเรียกของมันในการเด้
ต้องการจับปลาบ่ค่อยได้เนาะมันด่านมันบ่คือกับปลา
มันบ่จักว่าเป็นปลา สัมผัสบ่ได้เลย
ลาไป
คือบอกปลาข้าบอกให้
เฮ้ยผมอัน
มึงคือมาเอาพุ่งพุ่งไปปวดมันปลาตายแล้วมึง
พักสไลด์น้ำเนี่ย
อยู่ไหนอยู่หลังรถ
อยู่หลังรถกำเพื่อกำแล้วมึงว่ากำปลา
มันมันบ่จักคนรู้สึก
นี่นี่นมกิน
กินยังวะเนี่ยกินไปทั่ว
ไอ้เพิ่นกินบ่ล่ะแบ่งให้เพิ่นบ่ล่ะผู้เรียกมาเพิ่นผู้ตี ไม่อยากเนาะ สั่ง
มาเขาท่ากิน
เฮ้ยยังก็ใช่น้ำ
มันเป็นเดีย
ดอกนี่
คันคอเลย
นักดอกแค่คือว่า
พื้นนะ
เขาข้าวก่อนเยี่ยให้
เดี๋ยวเพื่อน นี่ครับ เราซ่อนสมัยแต่เก่าเนาะ
อืม
ใส่นี่แหละครับ
เป็นบวงให้หอยบวง
หอยแดด
ใครอยู่บ่หอยพวง
ต้องใกล้ครับจับ
น้อยกับพวงเท่ากันละ
อืมนั่นอย่างนี้อย่างนี้
กันนะลองมันกันนะ
ว้า
มาใส่ให้
คิ้วเฮาคิ้วเฮา
มาได้ดอก
เฮาจองเฮาจอง
กี้
ไม่เห็นนะเด็ดเดียววะ
ว่าผักใส่น้ำผู้บ่ใส่น้ำ
มาใส่กระสอบ
สไลด์น้ำ
ใจเก่งเลยนี่
ใจอยู่ที่อย่าง
วิธีกินตรงนี้อย่างนี้นะ
เสียไปเลยมึง
ถ้าดึงไปอย่างนี้โดนหนามมันนะ จับดึงมาอย่างนี้
ต้องย้อนสอน
น้ำอย่างนี้
พักน้
พักสไลด์น้ำไม่ใช่พักน้
กินอยู่
อยู่ห่อนแต่ว่าอยู่น้ำ
เอาไปใส่ไฟ
เมื่อมึงหลงไทยระบาดนี่หากินซุกวะ
ำเขาจะถอย เดินหน้าต่อไป
ไม่รู้
ว้ายได้กินปลากา
เจ้าอีมแกหน้าจานแก่
มาใส่ป่ะ
โอ้คันคอ
ที่เวลา
เกิดเป็นโกโก้คันเลย
เอาบัวหอยบัวหอย ข้าวบ่
ครับ
ข้าวเดียว
ครบทีมนะครับมึง
แล้ว เอออย่าสแต็กเยอะนะเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้สแต็ก
กินตามสันดานไปเลย
ตามสันดานไปสันดานแล้ว
ตามป่าให้ปล่อยให้หมดเลย
เยี่ยมไหม
คนนั้นเป็นคนควาย
เพราะที่นี่คือที่ของเรา ที่ไอ้ผมนี่ที่ไอ้ผมนี่คือเปลี่ยน
เจ้าเจ้าที่รอรอสวบ
ปากอะไรเรื่องอะไรอ่ะกินได้แล้วหมังกายาครับไม่ทำอะไรด้วย
ไปเอี่ยมบ้างคือกี่ครั้งไงยา เอือกตรวจ
ผมมีคำต่อไปแล้ว เบียร์รักออก
ก็กินยันไปก็ปากไว้
พี่ไอ้ข่อยเอ้ยป้าข่อยเล่น
แซ่บลีเทียนตำบักม่วงนะ
เงี้ยมาใกล้กว่านี่บ้านเป็นน้ำมัน
หวานนิดนึงเพี้ยน
ใส่มันเลย
ว่างจำได้น้ำมันไก่เครื่องถังรู้ขึ้นอยู่ว่ะ
มางานอย่าง
เออจุดนึงอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปยึดจวนคนยังสั้น
เขาต้องการราคาของ
ตอนมันยางย่างแดงไหมเป็นตอนเรา
เดี๋ยวจะอยู่ที่ตัวมันดอกหันว่าเป็นน้ำมันเจ้า
จอดรถไปหุ่นบ่
อีนี้ตาลาย ขอตรวจลายด้วยครับเด้อเฮ็ดตาลายแต่ว่าอย่าง
มันถ้าเรามาเป็นน้ำมันเจ้า
มันได้เมนูเด็ดครับผม
เยี่ยมหัวขึ้นไหลแหละ
ของนั่งที่สูง
หัวไหลมั้งอ่ะ หัวไหลล่ะ หัวไหลล่ะที่นี่
ผัก ผักครับผมมีทีบครับผมผัก
ผักบ่มีหีบบ้าบ่
ไม่ใช่ยัง
มันผักบ่มีหีบ
อันนี้ตุ้ม
ผักหลาย
เออแสนอยู่
อันนี้ผักตุ้มตามครับ
จ้า กับก้อยเนื้อกระแซ่บครับผม
ก้อยนี่ไง
ผักกันนะแต่มันอยู่วัดไหมก็กินแล้วยังแซ่บอ่ะ
อืม ครับย่างกับย่างอีกครับผม
ไอ้คุณแดงเบิร์ดบอกเพื่อกินก้อยให้คุณแดงเบิร์ด
จำกันแล้วครับ ต้มปลาตับงูเป่าทอดตับงู
เขาว่าเอาแม่คุณเลยนะคุณเคยสิวผู้พันว่าดิ
ก็ไปไหนว่ายังไง มันน่า
เป็นแต่แซ่บบ่ครับเบิ่งการกินเลยโอ้
ยางยางยางเลยครับ จบมือกับว่าทัน
เดี๋ยวเบิ่งทางนั่งพี่สายตา เดี๋ยวเดี๋ยวยัง
อะไรนะไม่ทัน
ว่าได้กินอยู่เดียวแม่กูเมียน
หนูเนี่ยหนูเนี่ยหนูเนี่ยเปิดแล้ว
ไม่ไม่ไม่เมียนคืออยู่หันบ่ตอบบ่
จะไม่ขั้นมัน
เมาจี
ว่าคือว่าได้ดีครับเดี๋ยวว่า
เอาไปเลยครับ
ว่าต้องสูงสิงกับไผ
ว่าเก็บเอาเก็บเอาตัว
ได้การแล้วครับ
หน่วยเปล่าๆเฮ้ย
เบิ่งครับผลงาน เบิร์ดสุอันสุยางครับผม
แปนมิลลินเลยนะ
แปลนหมดเลย
โอ้ย
ก้อยปลากระแซ่บเกินนะครับเดี๋ยวแต่ไล่ถ่วยครับผม
เรียกเจียวเออกันนะเฮ้ยเจียวเออทำความสะอาดบ้าง
เป็ดปูแล้วอ่ะ
ปิ้งปลา
เป็ดปูต้องความสะอาด
เรื่อยๆครับนี่ครับ
อร่อยมาก
เอา
หัวหน่อยๆยังสีแซ่บ
อ่ะเพื่อน สามสี่
เด็
เด็
ครับผม
ครับ
ปลานี่แซ่บป่ะเนี่ยแซ่บป่ะเนี่ย
กินเบิดตัวเลยเบิดหัวเลยน่ะ มันเป็นเพียงสับ
ไล่เข้าเลยนะไล่งัดงัดงัดเลยนะ
นี่
งัดบ่ได้เด้อ
รัด
แซ่บป่ะ
ยัดยัดเขาเลยครับผม
ใส่
หมดมันเบิดเหรอ
สุดยอด
แซ่บครับครับมื้อนี้ครับ แล้วผู้ว่าเพิ่น ว่าเพิ่นเมืองครับ
อยู่ โอ้นี่ครับ
ปลายังนี่ว่าปลากากินได้ครับ
หลับปลาเค็งมันขันศาสตร์ นี่ครับก้อยปลาบ่เบิดฮอด บ่เหลือฮอด ไล่ถ้วยครับผม
นึกว่าจะจำอยู่แต่ทำไมมันไม่มีได้จำอ่ะ
บ่ ครับผมแซ่บนี่ครับตับบักม่วงกัน เหลือแต่น้ำ
เห็นกินแซ่บมันเป็นที่ไป
อืม
อืมมีของใครว่าปลา
ขอบคุณหลายครับติดตามช่องคนอีสานนะครับเด้อ ครับกับทีมงานบ่าวไทยบ้าน กับกับแจ่มนั่ง อย่างไม่เลยครับป่าไม้สด
กับแก้มใส่ใส่เหล่าเพื่อมันมีให้
ๆอยู่ทางหลังครับ
มองใช่ละ
คิดว่าว่า กินเล่นก็ได้พี่อันกินรส
ไม่ต้องกินก็ได้ดอกเอ้ยค่อยๆกินไป
อืม นั่นแหละครับ แซ่บทุกอย่างครับผม
ครับ
ตำบักม่วงย่างปลาก้อยปลาครับผม ยอด
เดี๋ยวมาไปเปิดสะพานขาวที่กันร้านอาหารเฮาเฮ้ย
บ่ ขอบคุณหลายครับ ติดตามช่องคนอีสานเด้อครับเด้อ
มีลาบปลาข้อพร้อมเด้
ขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกคนครับผม แมนแมนครับ <laughs> สวัสดีครับผม
ครับผม